สวัสดีค่ะพี่พี่หนูชื่อคิวจัง ช่วงนี้ป๊าป๊ายุ่งกับหนูมากเลย ไม่ค่อยได้ทำงานเลย ตอนนี้ป๊าป๊าก็ ทำคอนโดให้หนูด้วย เฮ้ย เบื่อจริงๆเลย
โอเค sorry จริงๆทุกคน คือผ่านมา 3 วันแล้วนะที่ผมไม่ได้อัพคลิป มันติดอะไรหลายๆอย่างนะครับ อยากทำนั่นทำนี่นะ จนไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลย แล้วก็มันจะมีเซอร์ไพรส์อีกนะ ผมจะไปทำคลิปแนว Airsoft ด้วยนะครับ คือต้องบอกว่าผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะมีกฎอะไรหรือเปล่านะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะ ถ้า YouTube ดูคลิปนี้อยู่นะครับ อันนี้คือ fake gun นะครับ หรือปืนปลอมนะครับผมปืนอัดลมปลอมนะฮะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยผมก็เล่น BB gun ใช่ไหมแล้วก็อยากทำสนามอะไรเงี้ย แต่งปืนบ้างซื้อของแต่งปืนอะไรอย่างงี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิป BB gun ให้ทุกคนดูแล้วกัน แนวแบบว่าภาพยนตร์อะไรอย่างงี้ และนี่ครับคือ เจ้าตัวปืนของผม มันก็คือ เดี๋ยวขอปิดแป๊บ มันก็คือเป็นปืน fake gun ย้ำให้ YouTube หน่อย มันคือปืนปลอมนะครับ นี่คือต้องบอกว่าผมแบบติดตั้งอะไรอยู่นะ ยังไม่มีไอ้ปุ่มเก็บสายเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ย ซื้อของแต่งมาก็เช่นนี่ holoscope นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ถ่าน แล้วก็ตัว scope ยิงเร็ว scope 3จำคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับปืน M4 ได้ไหมครับ นี่แหละสิ่งที่ผมอยากได้ เหมือนที่ผมแต่งเลย การจับยาวอ่ะและนี่ก็จะหลุดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวใครที่อยากจะรับชมคลิปการรีวิวนะครับเจ้าตัวนี้กระทืบไลค์กันมานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอยู่สาย Airsoft ได้นานหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็กลัวเรื่องของ YouTube ติดเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้คงไม่ติดเหลืองหรอกมั้ง อย่างน้อยก็เอาออกคลิปสักหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นบล็อกนอกเรื่องอีกนิดนึงนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ติดเลี้ยงแมวนะครับ เขาซนมากเลยก็ตอนนี้อายุ 3 เดือนแล้วก็ชื่อกิวจังนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เรื่องความเห่อแมวอะไรอย่างนี้ แต่คนนี้แหละครับสุดมาก ทุกคนดูนี่คือทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทำความสะอาดอะไรด้วย ดูอาหารเปียก ขนมทรายนะครับ อาหารเสริม <laughs> ดู อะไรเนี่ย กุ้ง แต่มันไม่ใช่มีแค่นี้ครับ ข้างล่างก็มีเหมือนกันนะ มันจะเป็นแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นอบแห้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่ก็จะเป็นอาหารแห้งนะครับ อาหารเปียกนมน้ำแต่ตั้งแต่ซื้อมามันยังไม่กินน้ำเลยทุกคน ตอนนี้งงว่าผมทำอะไรอยู่ กินแล้วกินโชว์ด้วยไปทุกคนป่ะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปสู่ ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ นอกเรื่องมาเยอะละ
บ๊ายบายจุกูจุกู
ตัดเข้ามาในเกมเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> คือผมจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นไปแล้วนะครับสำหรับ skin Striker 45 ฉลาม บก ก็ตามนั้นเลยครับผมเหมาเหมือนเดิมนะฮะก็โดยการเหมาเนี่ยใช้ CP ไปก็น่าจะประมาณ 9,000 โดยเฉลี่ยนะครับผมทุกคนก็ใครที่อยากจะเปิดก็ลองเปิดก็ได้นะครับวันนี้ผมจะมาในสไตล์ที่แบบว่ารีวิวแบบเล่นจริงเลยแล้วกันนะครับผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นไปแล้วนะครับว่าปืนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ skin เป็นแบบไหนเนี่ยอาจจะเห็นบางช่องเขาทำไปแล้วแล้วกันนะครับวันนี้ก็เลยแบบเอาไปใส่ลง rank จริงๆเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเดือดแค่ไหนนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่า skin นี้เนี่ยมันเป็นตรีมฉลามที่ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดเอยแล้วก็ปืนนะครับที่เหมือนเป็นหุ่นยนต์ฉลามอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากๆเลยนะผมค่อนข้างชอบนะครับชุดก็เป็นคล้ายๆชุด Predator อะทุกคนแต่หน้าดุมากนะผมชอบหน้าเขามากเลยนะทุกคนโอเคก็โดยปืน Striker 45 นะครับผมจะบอกว่าผมเนี่ยก็ได้ทำการลองซักซ้อมเล่นดูแล้วแล้วก็คลิปก่อนหน้านั้นที่ผมก็เคยสอนแต่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยปืนใหม่อะนะมันก็ยังมีความงงอยู่นะว่าจะยิงในระยะกลางหรือระยะใกล้ดีนะครับด้วยปืนนี้เนี่ยมันก็ยังหาจุดเด่นที่ตายตัวยังไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าก็ยังเล่นพอไหวนะทุกคนถ้าเราแบบจับจุดปืนนี้ได้นะครับเพราะว่าปืนนี้เนี่ยมันอยู่ในสาย SMG แต่ว่ามันเป็น SMG ที่ลั่นไม่ได้เร็วมากนะครับคืออัตราการลั่นมันแค่ 60อะทุกคนถ้าเทียบกับปืนอื่นๆก็น้อยนะครับนี่อย่าง IUS ก็ 77 นะครับ PDW 75 นะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยก็ อันนี้ก็ช้าหน่อยแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยผมคิดว่า SMG ที่อยู่ประมาณ 70 up ทุกคนอันนั้นคือดีนะครับแต่ว่าโดย Striker 45 มันมีอยู่แค่ 60 ก็มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่พอดีว่ามันเป็น SMG นะทุกคนแล้วเราต้องยิงในระยะใกล้ถูกปะแล้วเวลาที่เรายิงในระยะใกล้เนี่ยปืน Striker 45 มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าไปสู้กับปืน SMG ด้วยกันเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับผมก็เลยยังซีเรียสอยู่แต่ไม่เป็นไรนะครับมันก็เล่นได้นะถ้าเราไปเน้นเรื่องของระยะไปนะครับยิงเป็นระยะกลางเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับและใน skin นี้มันมี combo สังหารถึง6 combo เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมจริงๆเลยนะครับว่า combo มันสวยขนาดไหนนะครับแต่ว่าก็ไปดูตอน6 combo เลยแล้วกันมันจะได้แบบโดนใจไม่ต้องไปดูหรอกครับ2 kill 4 kill ไปดู6 kill ไปเลยและของแต่งนะครับก็จะเน้นเป็นระยะ damage นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้สุดนะเพราะว่าปากกระบอกปืนเนี่ยผมเอาเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage มา25นะครับแล้วก็เรื่องของลำกล้องปืนก็เพิ่มมา 20 นะครับแต่ว่ามันก็จะมีลำกล้องที่มันยาวกว่านี้นะครับลำกล้องปืนที่มันยาวกว่านี้มันก็จะเพิ่มระยะ damage ถึง 35 แต่ว่ามันลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ความเร็วระยะเวลาเล็งยิงสูงมากจริงๆ2อันนี้เนี่ยมันใช้ 300มิลลิเมตรหรือว่า 400มิลลิเมตรก็ได้นะครับผมว่าผมใส่สุดไปเลยดีกว่าผมจะยิงกลางๆแล้วกันในรอบนี้แล้วก็พันท้ายนะครับก็ใช้เป็นตัวนี้ก็จะได้แบบระยะเวลาเล็งยิงเพิ่มขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ช่วยทำให้เรายิงในระยะกลางไม่ได้แพ้ใครนะครับขึ้น scope เร็ว OWC Laser นะครับเช่นเคยครับแล้วก็ magazine นะครับเพิ่มเป็น 20 magazine เป็น 45 นัดนะครับแล้วก็อีก magazine จำได้ว่ามันเป็น magazine ที่ยิงออกทีละ 2 นัดนะครับยังไม่ค่อย work นะฮะแต่ว่าในตอนนี้ของแต่งก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองแต่งตามผมนะครับป่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับในวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนดูแบบเดือดๆเพื่อตอบแทนที่ผมหายไปหลายวันแล้วกัน <laughs> ไปครับจริงจัง Gaming แต่ว่าก่อนอื่นนะครับใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up Up ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาครับ <laughs> ผมยังมีภาพจำกับปืน Striker 45 อยู่นะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชินกับปืนนี้จริงๆ เวลาที่ผมลองมาเล่นเลยเนี่ยผมก็ยังคิดถึงปืนSMG อื่นๆนะมันแบบภาพมันติดๆขัดๆนิดหน่อยนะครับ ถ้าผมเล่นออกมาไม่ค่อยดีต้องขออภัยเพราะผมไม่ค่อยชินกับปืนที่มันลั่นช้า โอ้โห คือสำหรับผมแล้วเนี่ยปืนลั่นช้ามันนิยามไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าถ้าลั่นเร็วแบบถ้าเป็น SMG มันต้องลั่นเร็วประมาณ 80 ขึ้นนะมันถึงจะโอเคนะครับสำหรับผมนะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดเหมือนผมนะครับ โอเค โดยการที่เราแก้ทางนะครับในการที่ปืนของเรามันบู๊หนักไม่ค่อยได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้หามุมเล่นแบบนี้นะครับ แบบเล่นหามุมดักเล่นหามุมยิงประมาณนี้นะครับ จะโอเคกว่านะ มีคนคอมเมนต์ผมนะว่าเฮ้ยพี่เล่น rank ปะเนี่ยไปเล่นห้องธรรมดาหรือเปล่านะครับ คือต้องบอกเลยว่าผมเล่นใน rank ทุกเกมนะครับ แต่ว่าที่บอกว่าออกไปตายออกไปตายเนี่ยมันต้องฝึกเรื่องของการเดินด้วยนะครับว่าเราต้องฟังเสียงของศัตรูแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือควรที่จะรู้จุดเกิดของศัตรูนะครับว่าศัตรูเนี่ยมันจะออกมาทางไหนโผล่มาทางไหนอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยทำให้เราแบบตายยากกว่าเดิมนะครับผม ถ้าเราเดินแบบไม่รู้จุดหมายเลยว่าจะไประเบิดได้เฉย หรือว่าวิ่งไปแค่จะไปจุดที่เราจะไปเหยียบเนี่ยมันก็แค่นั้นนะครับผมทุกคน คือมันต้องมีวิธีการเดินด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมจะบอกว่าโอ้โหไม่ไหวว่ะปืนนี้เนี่ยมันมีแรงดีดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่กล้ายิงไกลๆนะทุกคน ถ้าสังเกตนะครับ ผมจะยิงกลางๆนะซะส่วนใหญ่เลยนะครับว่าตอนนี้ได้ยินเสียงอันนี้ไงโอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้ สไลด์ไปติดตัวแล้วแบบโอ้โหโดนพกด้วยเหรอแต่ช่วงนี้บอกเลยนะว่าเฟนเนกโคตร top form เลยครับโอ้โหเกือบไปละเฟนเนก top form มากเฟนเนกอย่างเถื่อนเลยนะครับผมใครที่อยากจะไต่ rank ช่วงนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าสาย SMG เนี่ยเฟนเนกเท่านั้นนะครับโคตรแรงบอกเลย ยิงแบบกลางๆไกลๆก็ยิงมานะยิงไกลก็ยังได้อะทุกคนถ้าเราแบบในระยะ และก็แรงด้วยนะครับและตอนนี้คือผมจะบอกว่า skin ของเรานะครับมาถึงน่าจะเลเวล6เลยนะทุกคนอัปเกรดเรียบร้อยนะครับแต่ว่านี้เปิดเกาะนะไหล2ไหม มันก็แรงนะทุกคน ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่แรงนะ แต่ว่ามันแค่ลั่นช้าแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ามือผม เวลาปืนที่มันลั่นช้านะมันก็จะมีข้อเสียตรงที่เวลาเรายิงในระยะกลางๆไกลๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของที่เรา ยิงไม่ค่อยโดนนะครับ เพราะว่า มันมีระยะห่างการลั่นนะเนาะทุกคน
UAV online.
กระสุนมันไปไม่ถี่แหละ
Capture the hard
โอ้โหมีว่ะในจุด ก็
Hunter
มาดิฮะไหลสองไปดินี่ครับเราต้องเล่นแปลกๆนะครับผมทุกคนอย่าไปอยู่จุดที่มันมีแนวโน้มที่จะโดนดักนะครับ เราต้องเป็นคนดักเขานะครับผมทุกคนไม่ใช่ให้เขามาดักเรานะฮะผมมีเสียงข้างบนว่ะแต่ว่าน่าจะเดินไม่ทันมันอ่ะอันนี้ไง เอ้ยสวยนี่ครับเราต้องแบบเป็นผู้ล่า โอ้โหระยะนี้ไม่น่าไหวใจเย็นใจเย็น skin ปืนอย่างสวยทุกคนอันนี้นอกเรื่องหน่อยนะ ผมก็ยังไม่ค่อยได้เล่นเต็มที่นะสำหรับ skin นี้ นี่ละ คือมันก็ต้องมีวิธีการเล่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะวิ่งมั่วนะฮะทุกคน ไม่เห็นว่าอยู่ไหนวะนะโอ้โห ตัวที่ยิงผมจริงๆมันอยู่ข้างบนเลยอะ โอเค จริงๆเรื่องของการยิงแม่นไม่ยิงแม่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องรองเหมือนกันนะทุกคนเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่เราเดินให้เป็นนะครับ ถ้าเดินเป็นนะก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคสวยฮะจริงๆผมก็เหมือนจะเคยทำไปแล้วนะ วิธีการ เดินโอ้โหโคตรสายอะแล้วเวลายิงโอ้โหปืน โอเคแล้วเวลายิงอะนะปืนมันรู้สึกว่า หนักจัดคุมยากหรือว่าผมปรับความเร็วมันต่ำไปวะเนี่ย แต่ละปืนนี่ใช้ก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าแรงดีดแต่ละปืนมันไม่เท่ากันนะเรื่องของความไวก็ต้องปรับไปเรื่อยๆนะครับตามโอ้โหอะไรวะน่ะเฟนเนกว่ะเฟนเนกคนใช้เยอะจริงครับเอาชนะแล้ว เอ้าไอ้นี่ผมแบบ <laughs> หมดแต่พูดยังไม่รู้อะไรเลยชนะเฉยเอา MVP ด้วย skin สวยเหมือนกันนะเนี่ยโอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ let's go เอาละดันกลางอย่างนี้เข้าทางเลยครับดูฝั่งเขาก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยถ้าผมเจอเฟนเนกเยอะๆอ่ะผมเล่นยากเลยนะทุกคนเอาจริง เจอระยะใกล้เนี่ยผมไม่รอดสักรอบเลยนะถ้าเจอเฟนเนกอ่ะต้องเฟนเนกด้วยกันนะหรือว่าพวกอะไรอ่ะแม็กเทนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไหวอยู่แต่ช่วงนี้เฟนเนกมานะครับแม็กเทนยังไม่มานะทุกคน แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะ อยากจะลองอยู่เหมือนกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้าสไลด์ไม่ติด อาการสไลด์ไม่ติดแบบนี้นะครับมันก็มี จากการที่เราโดนยิงจนตัวกระตุกนั่นเองนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเรากดผิดนะทุกคน เราโดนยิงบางทีมันก็ทำให้ลดความเร็วนะครับแล้วเราก็สไลด์ไม่ติดนะทุกคน เฮ้ย โอ้วันนี้ก็เฟนเนกว่ะ ดักรอนานแล้วนะ มากันสักหน่อยเหอะ เฮ้ย สวย เอาผิดไว้เพื่อนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มีตัว สวยครับ ยิงขาก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ตัวกู damage ร่างกายถือว่าโอเคครับ เฮ้ย โอ้โห ผมช้าไปละ โอ้เจอเฟนิกซ์นี่ไม่ทันจริงๆ อย่างเอา เฮ้ย ได้ยินเสียงคนมาข้างหลังพอดี เกือบไปละ ขอไปเปิด โซน่าหน่อย เอาเด ดีนะ มีเกาะ ไป ไปอีก มีปะเนี่ย อุ้ยโห มันสไลด์เข้ามาผมเล่นเฟนเด็กอีกกว่าเดิมไหมเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาใช้เฟนเด็กกี่คนนะทุกคน ฟังจากเสียงแล้วก็เยอะเหมือนกันนะ เฮ้ย มีแม็กเทนด้วยฝั่งนั้น ขอลองหน่อย ระยะกลางๆค่อนไกลนี่ก็ยิงมันเหมือนนะ แต่แรงดีดนี่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับทุกคน ถ้าใครใช้อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็เกือบจะย้ายจุดแล้วใช่ป่ะ เห็นป่ะทุกคนผมก็จะมาอยู่ในจุดที่ดักยิงมันง่ายๆนะครับ มันจะมีจุดดักก็เป็นตรงข้างบนแล้วก็บันไดนะทุกคน ตรงนี้เลยนะครับ นี่ผมจะดักตรงประตูตรงนี้ตลอดเลยนะ มันจะมาแน่ๆนะ เพราะว่ามันจะผ่านทางลอดนะครับ แล้วเราก็ไปยิงแบบฟรีๆ มาแน่ครับ เฮ้ย ไม่ใช่หรอ ไอ้อะไรตัวไกลมันไม่รู้ ใจเย็นๆใจเย็นๆพะโนม เฮ้ย ไอ้อะไรเฮ้ย ขึ้นมาแล้วปะ มาแน่ นี่ล่ะ เห็นไหมทุกคนคือเราต้องรู้นะครับ จุดเล่นจุดดักอะไรเงี้ยนี่ครับ ถ้าเล่นแบบว่าไม่ใส่ใจอะไรเลยวิ่งใส่อย่างเดียวเนี่ยก็ ตายสถานเดียวฮะ โอเคหลบก่อน ต้องเหยียบจุดมาดิ จังหวะสวนนี่แหละผมชอบมาก เอ้ย สวย เฮ้ย ตรงนี้ โอเค เหมือนจะมีอีก มาดิ สวยๆฮะเฮ้ย ไกลๆ จริงๆแบบนี้ไม่ควรนะครับ ออกมาแบบเนี้ย แต่อยากจะลอง เพราะว่ามันเปลี่ยนจุดแล้ว โอ้โห หมามา โอ้แล้วผมฆ่ามันฆ่าเจ้าของหมาได้ ผมก็รอดแล้วนะ ขอหน่อยละกัน โอ้ย หันไม่ไปว่ะ ตอนนี้คือผมจะบอกว่าผมแสบตามากนะ เพราะว่าผมเล่นแล้วก็ ไฟเพดานของผมมันส่องสะท้อนเข้ามาที่ตาผม เวลาแหงนใจโลมันก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับ เอ้า มี2ตัวได้ไงวะเนี่ย ผมเห็นตัวเดียวนะเมื่อกี้ โอ้สวยว่ะเฮ้ยเหมือนเพื่อนจะไม่ได้ตั้งใจยิงด้วยนะ อุ้ยมาดิเอ้ยเฮ้ย อย่านะ เฮ้ยออกว่ะ เฮ้ย โหหลบไปละ เข้าก็ได้วะสวย เปลี่ยนจุดพอดีแต่ถ้าให้ผมใช้ประจำนี่ผมน่าจะไม่ใช้ Striker 45 ผมก็จะรู้เหมือนกันว่ามีคนใช้อยู่เป็นประจำไหมครับตอนนี้น่าจะเก็บปืนกันได้แล้วมั้งตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า Battle Pass Level อะไรอะที่เก็บได้ Striker 45 มันจะ 21 หรือเปล่า ไปครับไม่มีใครเช็คอย่างนี้ก็สวยดีครับแล้วมันเหยียบอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มาเลยเฮ้ยเอาเฮ้ยนี่ล่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้เพื่อน ฆ่ามันยังไงนะปาระเบิดไปโดนมันตายอ่ะ ฝากหน่อยเพื่อนแป๊บนึงเอาโดน เอ้ยสวย ที่ไหนอีก เอากรกฎนี่ไง อุ้ยโหเห็นไหมทุกคนผมเปิดเกาะเลยนะแล้วก็เข้าอกเข้าไม่แน่ใจว่าเข้าหัวหรือเปล่าแต่ว่าขอเปิดไว้ตรงนี้แล้วกัน นอนขอ หน่อยโอเคโดนแม็กเทนว่ะ ช่วงนี้ปืนลั่นเร็วแล้วน่าจะเอาเรื่องนะทุกคน กระโด
Be advised,
ดยิงหน่อย
inbound.
โอเคได้อยู่ว่ะทุกคน
Destroyed. On them. Winning this one.
ไม่ได้ละ นี่ครับหามุมเล่นแปลกๆเฮ้ยมาว่ะ เราต้องหามุมแปลกๆเล่นบ้างนะเราจะได้ไม่เบื่อทุกคน
Hardpoint is ours.
เฮ้ย
Our stealth chopper has been destroyed.
อ๋อ
Heads up.
ถ้า
Hardpoint locked down.
ผมคิดว่าผมจะทำ
Hardpoint contested.
คลิป top 10 เอ้ยไม่ใช่ดิ top 5เนี่ยครับปืนที่ผมคิดว่าดีทุกคนคิดว่ายังไงบ้างก็อยากจะทำเหมือนกันนะแต่ว่า เฮ้ยเอาแต่ว่ายังไม่มีเวลาไปทดสอบทั้งหมดเลยผมต้องทดสอบทั้งหมดเลยนะ SMG อะไรอย่างเงี้ย AR ผมก็ต้องคัดทดสอบให้หมดนะครับเอาเป็นสายสายไป โอ้โห อุ้ยเข้าหลังอย่างนี้สวยเลยปั๊บ ขออีกเฮ้ยยังมีว่ะทุกคนเฮ้ย โดนข้างหลังใกล้ชนะแล้วแต่ว่าอย่าให้มันสวนมานะแต้มห่างกันแค่30อันตรายอยู่ ไปครับต้องเข้าแล้วว่ะทุกคน
Hardpoint is ours.
เฮ้ย ขอหน่อย
Friendly airstrike incoming.
มัวจัด
Hardpoint contested.
ผมไม่เห็นอะไรเลย
Hardpoint contested.
โอเคเอ้าตอนนี้มันเดินออกจุดเองเว้ยก็เลยชนะแจม MVP วะเนี่ย ยังได้อยู่เหรอโอ้โหผมไม่มั่นใจเลยนะปืนนี้ไม่ติด top five ของผมแน่นะครับแต่ก็ยัง MVP ได้ฮะทุกคนโอเคก็วันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิว skin พร้อมเล่นนะครับผมทุกคนก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้านะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับบ๊ายบาย